ไปดีตอนเรีกระทรวงสงกลุ่มว่าเราอันนี้ก็กลับมาจากป่าเลยเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็กลับมาหอดบ้านแล้วอยู่ห่านตาแซสบสมิงกากลับมาได้สองสามสองสามมืออะไรพี่น้องเอ้ยกัไปทุนนี้ก็ได้ไก่แล้วก็มีนกหนูแล้วก็กับแตแต่ว่ากินมดแล้วล่ะกลับมาได้สองมือเลยตอนนี้กัพอดีมาหอดก็คิดอยากนะพี่น้องคิดอยากซิมือสมิงพี่น้องซิมือสมิงก็เลยสิมมือทำทุกิน บืงหันก็คือว่าบางบางเนาะวาสนาหันเจ้าคือบางบางเดียก่ครดีเยอะปะรบไรดีสวัสดีเปิดเปิดหนาวนะเปิดหนาวพี่น้องนะเบอรเหนลายมือนะนอกาศหนาตำมันยังตำรวมร่วมมัยังรวมเสนม้นเป็นจะได้รวมเสน้นนี่ รวมเซนในบท่งกินรวมยังไงไมียังไงรวมเซนเขมีกอลนี่ฉันก็เปลี่ยนละกาอ่ะกระปุ้นตำแล้วบ่ม่มีก็ใส่ก็ได้ใส่หมกกป็นตก<อ>ักอัเออตุงน้เรอเอาเลย <c oughs> องสามือนน่าบริกินอ้าอยู่อมาเฮ้ยอยู่หอมานนะอะไรเนี่อ สวัสดีพ่อเห็ดใหม่ป่เห็ดใม่ประยมสลัดเนีน้องักินกันเลยเห็ดต้มือนกินจนมดมือนะจบ่เลยอ่ะ่งที่บอกอันเพื่อนจะไปเห็ดป่ดูเห็ดนอมตเนนโอ้ไปเขลุด้นเลยโอ้มาแล้วนี่ดูบกลังสิปดลังสิปอันนนก็อยู่ในอันนนก็อยู่ห้านเนาะข้าใจ้วพ่เออ ไม่เลียงเขาเลยอาอน้องฝากเลยน้องยำสลัดน้องสลัดนองปวดน้องกน้นี่แล้ะเนาะมามาตากันต่อมาต่อยังงเน่ปวดเ่าน้องกันได้ยังมาตอนไว้ไข่ปุเนาไข่ปุ๊กันเนเน็บอาหารก็สุขภาพเด้นงแสลัดแงกน้ำแกตอนข้างในแกไข่อ๋มางม่าเยพี่เนาะ ไปไปให้ล okay, ูกมาตำกินตเอาอันนี้คองลูกซ้ายเอาขอดซาลักกินไห่จำลังตักมันบอกำัตักรวมเสร็จมันมันรวมอะได้ยัีไรเหมือนกอลอนีคาเฟียง์รายกางขอบุนคันมีนะว่ามไม่มีเนาะมมีมีครบะมีกะเซรอนก็ได้กินได้หมดนะขอยังนะ แต่ว่าคอยย่างเดียวยาวเพชรไร้ม uh ันส nah ิกินบะมืดอันนาเพราะว่านเขามันเพชรแล้วเขากินได้บะไรเพื่อนเอ้เอาพอดีพองามแล้วกันข้าวราดสำเนียงเอาเอาไปเลยแหละทำมาเด่นในวีซีห้ามงแดงเลยนะเร่งกับเวลาเพื่อนเอ้สิปิดนห้านะเจ้านายกันแตว่าสิปิดแต่ว่ังกินนี่เพราลอะแต่ว่าลูกค้าพึ่งมาต่อกันเลยว่าเอ้า คิดยากบาเล่กันเลยว่าเอา้าให้สิมีองตามให้กินก่อนอที่ลูกค้ากินก็อยากกันมีนย,นย,มมงงนยังไงฮะมะกอกมะกอกงออยู่ปะงออยู่องององยู่เนาะมะกอกเนี่ยก็เก็บไว้แต่ว่างเดือนหลังพอะไะรนี่ก็เลยยังมีหลายอยู่แต่มันก็เยอะนะเนาะจนในตลาดก็เยอะหมดแล้วอืฮะมีสิ่งที่ขาดไม่ได้วะ เป็กปลาสวัสดีพ่อสวัสดีมัดปุ๊กหนึ t <t ่งเลยปลาทอดตำกินเองง่ายๆพี่น้องสบายๆเนาะแต่ว่าตำขายเขาก็จะยพิธีริตรองคนนี้พิธีวิถันคนนี้กินแบบกินไปได้ก็ได้ใส่กระปุกน้ำบ่ใส่บ่ใส่แล้วผสมกันมันลรำเซ่ใส่เลยใส่กระใสตะกุนตะน้ำ มันจะเจอมันรอนเซนใส่เลยบ่ต้องใส่น้ำก็ได้ใส่เลยพ่อบ้านนี้เขบ่ทำร้ายจนไกินบุบดเบิ้งมึงานะรากันเ่าบ่สบายเป็นวัดสวยงามอยู่คือก่าวไปเดียกัน4หามือเนาะเขาปลาอะไรจะทายคลิปได้2คลิปแลวแมทมืดหน่อย power bank người ta mất yeah. Bác. đẹp loại cái lòng không? không sửa cái lấy nó ừ, sửa cái lấy nhà thao à thao qua ngày qua qua tầm nan nó qua tầm nan nó bò tầm nhiều khu mưa khu nè cái lấy vào cả đầy đi cứ đi đây này คารายคบทะเลนะขารายมีบ่ะก็มีคนซื้อจะบอกตำล้มเส้นตัวนี้มีสามสิบปุ้นเลยเนี่ยค่อยว่าเป็นตะแซ่บนะน่ากินกว่าเนาะมันก็แหละจะพูดมามันน่ากินมันกินกินแบบง่ายอะนะเพื่อประดิญหย่อมเลยนี่เป็นอดี๋ยวมาๆมาเอาจัดจานกันจ้าเรียบร้อยเลยพี่น้องเยตำล้มเซนนี่โอเคพอๆจะเป็นไรมัน แซ่บเกินไปนะมาจัดโตกินเราแล้วเราได้พี่น้องตำารวจเซนคุ้งตูนกินหอยเิม,มือสำหมิงเฮ้ยได้แล้วปะวมาเด้พี่น้องนะกินนกันนะตำารวเรจเซนปะุด,ด,ด,ดีตอนแรกๆที่มีลูกค้ามันไม่ค่อยมีแนะก็เลยว่า nào tao cản X phép kìa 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 ค่ะเว่าแก้บางมืกอ่ะใครดีบางมือก,ก็บออย่างเช่นมือจริงมันน้ำาเองค่ะด็สโกล ก็เปป่ะทา่านบอก่าท่นบอผ้าน้องนุ่มแล่ะใครเกินแม่ยังยังไปอยู่ได้เป็นตะบุนี้เพื่น้องเปลียนบรรยากาศไปประชุมไทยนเปลียนบรรยากาศมกโอเก็น้เพื่อนหน่อ ลงแต่กระสุน,นสมิ้งขายเกรื่องแต่ของกระสุนนี่จะขาดไปดีเนาะจำไม่ค่อยดีไปแล้วเลยอาจจะได้ไปไทถบ้างเราไปเต็นไปจะไถไม่หน่ยหนอยหายทุกอย่า,างปีหนึ่งกามา ต่ำด้อ <c oughs> ดือนาะที่จะเกอนสองเดือนนี้มูเป็นตาจะได้ไปไทยเลย<ม>ไปหายิทเวียก้นอกว่าอยู่ทางฝั่งนะครับเวียงงานมันหลายนะ<ม><ม>อยู่บ้านนอกก็เวียกมีอยู่แต่ว่าไปเจียบใส่ก็บ้องไดเพื่อนอนเือนเือนนำหลัไปเนาะ หลาลัาไปสองล้านกาเงินเดือนประมาณชิยร์พันบาทเนาะประมาณนั้สองล้านก็ต้องยูติพันเบือย่ยงบ้านเท่ากันยังยังยังอยู่เนาะยบบ้านเมั่ออายุเราได้อกจากสมภัสภูเขาม่สมัสทางสมภัสสาิามปีอาจจะได้กลับไปไทย แต่ว่าอยากไปก็คิดฮองน,นู้นน่นเ,าเนาะเนาะมันแล้วเดีนะใชมคนอยู่เหมือนแบงานเสาไปเล้เงานชานหกปนันน้แต่ว่ามันจะเป็นตัชี่จำเป็นนะนจำเป็นอาจรไปขึจนไทยไปไทยคิดไปเป็นน้องมึงจะฟังไทยไปเป็นยังไง มันหูทุกประเทศมันน้อยนะอเยะเปอาป่าก็กลับมากัปันกันเดลคนยูกินกันไลเตอร์ไปแล้วไงกินมานไปก,กปเพื่ ลงพังไหมเสียงซากระซีตามตามู่เนาะเะเนาะคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนขอบคุณขอบใจเด้อวันี้น้องวัชรกรทุกอนทติดตามและกับชมทางสุนทรบาราตลาดไปนเนาะคลิปน้ำก็กันใหมขอบคุณหลายๆเป็นเนอะสบายดีคลิปน้ำก็ไปดทกนยังไงก็ยังเไปอ้าวเปเนาสวัสดี